กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป และก็สวัสดีแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้หลวงแม่ก็จะมาแจ้งเรื่อง เอ่อกิจกรรมวันแม่ที่ทางหลวงแม่แล้วก็คณะ ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ ก็จะจัดกิจกรรมวันแม่ขึ้นมานะคะ ทางมหาวิชชาลัยธรรมิกราชเนี่ยหลวงพ่อก็ พาจัดกิจกรรมอยู่ แล้วก็ จะมีการทำบุญวันแม่เนาะ ส่วน ทีมของหลวงแม่ที่ จำพรรษาอยู่ที่เชียงของเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าคนได้ เราก็จะมาจัดกิจกรรมวันแม่เหมือนกันนะ ทีแรกหลวงแม่ก็ไม่ได้คิดหรอกว่า จะจัด ก็คิดว่าหลวงพ่อจัดแล้วก็ให้ร่วมที่นั่นไปเลย ไม่ต้องจัดก็ได้ผ่านไปเลย แต่พอใกล้วันเข้าเนี่ย มันก็มีสภาวธรรมบางอย่างก่อเกิดขึ้น ทำให้หลวงแม่รู้ว่า จะต้องได้มีกิจกรรมที่เราจะจัดร่วมกัน ในวันแม่นะ จนหลวงแม่ก็ยังยังไม่ทราบว่าน่าจะเป็นประมาณไหน แต่ว่าพอใกล้เวลาเข้ามาอีก ก็ทำให้หลวงแม่ อ่านรหัสออกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ พระพุทธเจ้าน้อย แล้วก็หลวงแม่ กำลังจะปั่นรอบขึ้นอีกระดับหนึ่ง แล้วก็จะเผยแผ่ไปให้กว้างไกลกว่าเดิม ก็เลยมีสภาวธรรมที่ เหล่ามารทั้งหลายเขาก็จะมากระทบทดสอบ แล้วก็ เขาปรารถนาที่จะให้หลวงแม่เนี่ย ได้สาธยายถึง ความเมตตานะที่มี อยู่ในตนเอง หรือว่า คุณงามความดีที่หลวงแม่ได้สร้างได้สะสมทำมา เปรียบเสมือนการ สาธยายถึง บุญกุศลต่างๆที่เราได้สร้างได้ทำมา แล้วก็จะได้ เอาบุญเหล่านั้นไป ทำให้พยามารทั้งหลายต้องยอมรับแล้วก็ต้องถอยทับไป ตอนนี้หลวงแม่ก็เลย ได้รับรหัสมาว่าการที่ จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวหลวงแม่เอง เพราะถ้าตัวหลวงแม่เองเนี่ยหลวงแม่ก็อาจจะไม่ได้ทราบว่าตนเองเนี่ย ดีหรือไม่ดีเพียงใด หรือการที่เราพูดเองหรือว่าการที่เรา คิดเองอย่างเงี้ยอาจจะมีถูกมีผิด แล้วก็อาจจะ ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของพญามารที่เขาจะ ยอมรับแล้วก็เปิดทางให้หลวงแม่เดิน ในก้าวต่อไป แล้วก็พาพวกเราทุกคนไปในย่างก้าวต่อไปที่เจริญขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ รหัสก็เลยลงมาว่า ถ้าหลวงแม่ได้สร้างคุณงามความดีมีความรักความเมตตาต่อ ดวงจิตทั้งหลายต่อลูกศิษย์มากน้อยเพียงใด ก็จะต้องมีลูกศิษย์ในจำนวนเท่านี้ แล้วก็ออกมากล่าวถึง บารมีหรือว่าความเมตตาที่หลวงแม่มีให้กับพวกเราหรือมีให้กับ ดวงจิตทั้งหลายในสิ่งที่หลวงแม่ได้ทำโดยไม่ใช่หลวงแม่พูดเอง มันต้องเป็นการยืนยันจากลูกศิษย์ แล้วก็จะต้องเป็นจำนวนเท่านี้ เท่านี้นั้นเนี่ยซึ่งหลวงแม่ไม่รู้ว่าเท่าไหน มันก็ขึ้นอยู่กับว่า รหัสมันจะไปลงไหม เหมือนอย่างรอบก่อนที่เราทำคลิป การมาบวชในหลักสูตรค้นหาตัวตนน่ะได้ผลอย่างไรนั่นน่ะ รอบนั้นนี่มีแต่ลูกศิษย์ทางฝั่งม้งเขาทำ ฝั่งไทยเราไม่ได้ทำรอบนั้นนี่เราทำเนี่ย ลงที่สามสิบสองคนมั้งเท่าที่จำได้ รหัสก็ลงพอดีเป๊ะเลยว่า โลกทิพย์เขากำหนดไว้เท่านี้ แล้วก็รอบนี้มันเป็นรอบที่ ลูกศิษย์ฝั่งไทยก็ต้อง ทำคลิปออกมา ลูกศิษย์ฝั่งม้งก็ต้องทำคลิปออกมา เพื่อได้สาธยายถึง ความดีถึงบารมีที่สั่งสม เพื่อให้บุญกุศลเหล่านั้นเนี่ย ได้ แผ่ออกไป สู่โลกกว้างแล้วก็ได้ทำให้พยามารทั้งหลาย ถอยทัพออกแล้วก็ให้พวกเราได้ไป ในอีกด่านหนึ่ง ฉะนั้นมันก็เลยเป็นรหัสหนึ่งที่ ลูกศิษย์ทุกคน ที่ มีความประทับใจหรือว่า มีเรื่องที่ รู้สึกซาบซึ้งใจ ในสิ่งที่ได้รับความรักความเมตตา จากหลวงแม่นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ เคยมาอยู่ด้วยอยู่ร่วมกันกับหลวงแม่ลูกศิษย์ที่อยู่ประจำ อย่างเงี้ยก็ อาจจะมีหลายอย่างที่ เกิดขึ้นในในตนเองอะไรเงี้ย ฉะนั้นน่ะก็เลยเป็นรหัสที่ว่าเราจะมาทำคลิป ทำคลิปเกี่ยวกับ ความเมตตาของหลวงแม่นะความรักความเมตตาที่มีต่อ ศิษย์ทุกคนนะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า สิ่งที่หลวงแม่ทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ ถูกต้องแล้วนะเป็นสิ่งที่ ดีงามแล้วนะแล้วก็ ทำได้จริงๆแล้วนะให้พยามารทั้งหลายเขายอมรับแล้วเขาจะได้ถอยออกและเราจะได้ไปในก้าวต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วตัวหลวงแม่เองอ่ะหลวงแม่ไม่เคย ไม่เคยคิดว่าจะต้องมีใครมา พูดถึงความดีของเราหรือว่า มาชมเราหรือว่าอะไรตรงส่วนตรงเนี้ยไม่เคยต้องการเลย แต่ถ้ามารมันอึมครึมอยู่แล้วมันต้องการให้เราอะ ทำรหัสให้ผ่านอะ มันจำเป็นมันก็เลยต้องได้ทำแค่นั้นเองนะคะ ฉะนั้นชีเมธก็เลยออกมาเชิญชวนทุกท่านเนาะว่า ถ้าหากว่าใครนะที่เป็นลูกศิษย์ที่มีความรู้สึกว่า ถึงแม้จะเคยเจอหลวงแม่หรือไม่เคยเจอก็ตามก็เคยแต่ฟังธรรมก็ตามหรือว่า เฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ด้วยอยู่ร่วมกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่มีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องประทับใจหรือว่าซาบซึ้งใจ ในความเมตตาที่หลวงแม่มีให้กับตนเองหรือ เห็นว่าหลวงแม่มีให้กับส่วนรวมให้กับผู้อื่นก็ได้หมดนะครับ ก็ให้มาทำคลิป ประมาณสัก สี่ห้า นาทีไม่เกินห้านาที แล้วก็เล่าถึงเรื่องราวความประทับใจเหตุการณ์เหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่งคลิปเข้ามาที่ หลวงแม่นะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะทางเฟซของมหาวิชชาลัยธรรมิกราชก็ได้นะคะ แล้วหลวงแม่ก็จะไปโพสต์เฟซของแม่ชีกะเลียแล้วก็อาจจะโพสต์ของมหาวิชชาลัยด้วยนะคะ ของฝั่งไทยก็จะโพสต์โพสต์ของมหาวิชชาลัยด้วยนะ เพื่อที่จะได้ทำรหัสให้ผ่านแล้วก็ การที่เรามาทำ รหัสงานตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการให้คะแนนสำหรับผู้ที่ พูดได้ ดีคล่องแล้วก็เรื่องราวเป็นเรื่องที่ พี่เป็นที่น่าประทับใจอย่างเงี้ยเนาะ ทั้งรวมทั้งลูกศิษย์ม้งและลูกศิษย์ไทยเนาะ ก็จะมีทางวัดก็จะมีรางวัลให้ในวันแม่ซึ่งเป็น ของขวัญวันแม่ที่ เหมือนกับว่าหลวงแม่เป็นผู้มอบให้นะ ในเป็นเป็นของขวัญวันแม่ที่ จะให้กับ พวกเราเป็นที่ระลึกในวันแม่แห่งชาติ แล้วก็ หลวงแม่ก็จะ ดูว่าแต่ละคนเนี่ยใคร พูดเรื่องไหนอะไรยังไง เป็นยังไงแล้วก็ จะจัดตั้งกรรมการขึ้นมาอีกสัก คนสองคนนะหรือว่าคนหนึ่งสองคน ให้มาฟังแล้วก็ช่วยกันพิจารณาว่าใครน่าจะได้ รางวัลที่หนึ่งสองสามคือคะแนนสูงสุด ก็ถือว่าให้เป็นของขวัญวันแม่ไปเนาะ แล้วก็ใครที่ทำคลิปเข้ามาเนาะถึงแม้ว่า ไม่ได้ไม่ได้ลำดับหนึ่งถึงสาม แต่ถ้าทำคลิปเข้ามาเนี่ยหลวงแม่ก็จะมีอันเนี้ยนะทางวัดเราก็จะ จัดเตรียมอันนี้เป็นจี้นะคะเป็นจี้ของหลวงแม่เองนะคะ ที่เป็นรูปของหลวงแม่อยู่ข้างในแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปธรรมจักรนะคะ ล็อกเก็ตนะคะ แล้วก็ทำออกมาได้ห้าร้อยชิ้นเนาะ ห้าร้อยอันแล้วก็ ตอนนี้พุทธภิเษกแล้วก็ จะแจกให้กับลูกศิษย์ที่ ทำคลิปมานะคะ ท่านละสองจี้นะคะท่านละสองอันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันแม่ที่ ที่ทางวัดจัดเตรียมแล้วก็หลวงแม่มอบให้กับ ลูกศิษย์ทุกคนที่ทำคลิปเข้ามานะคะ ก็จะได้กันทุกคนนะคะใครทำคลิปก็จะได้กันทุกคน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจะทำร่วมกันเนาะ หนึ่งก็คือเป็นรหัสเป็นรหัสจากโลกทิพย์ที่เราต้องปลดล็อกบางอย่าง ให้มารถอยทับไป ให้เราเดินต่อไปข้างหน้าได้ สองนะคะ อาจจะเป็นการทำพุทธพิธีบางอย่างในโลกทิพย์ที่ จะเลื่อนสภาวะของ หลวงแม่แล้วก็ของพวกเรา ไปในระดับที่สูงขึ้น หลวงแม่ก็สอบผ่านในด่านของหลวงแม่ ปกติหลวงแม่จะเป็นผู้ให้คะแนนพวกเราใช่ไหม แต่รอบเนี้ยโลกทิพย์จะให้พวกเรา เป็นคนออกมาพูดเพื่อ ประมวลผลว่าคะแนน ได้แค่ไหนแล้วก็คะแนนเหล่านั้นก็จะเป็นส่วนที่มามีผลกับหลวงแม่เหมือนกัน อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีเรื่อง อะไรที่ ไม่ดีก็เก็บไว้ก่อนนะ <laughs> อันนี้ก็พูดเล่นนะ เออแต่แต่ก็จริงนั่นแหละเนาะเพราะคนเราอ่ะบางครั้งอ่ะ เราก็ไม่ได้สามารถที่จะทำให้ถูกใจคนทุกคนได้หรอกเนาะ บางอย่างเราก็หวังดีแต่แต่เขาก็อาจจะรู้สึก ไม่โอเคกับความหวังดีของเราก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้ต้องการให้ คนที่มีความประทับใจอ่ะให้เขามาพูดในส่วนที่เขาประทับใจส่วนคนที่อึดอัดคับแค้นใจก็เอาไว้ เอาไว้พูดกับหลวงแม่ทีหลังก็ได้ <laughs> นะก็ไม่รู้ว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ลูกศิษย์ที่อยู่ร่วมกันก็ก็มั่นใจว่าก็ไม่มีเนาะก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักความเข้าใจเอื้อเฟื้อแล้วก็เมตตาต่อกัน ถึงแม้จะดุเสียงดุนั้นก็ยังคง เจือปนไปด้วย ความรักความเมตตาอยู่เสมอนะไม่ไม่ได้เจือปนด้วยกิเลสคือความหลงหรือความโกรธหรือสภาวะที่ไม่ถูกต้องเนาะ ประมาณนี้แหละนะคะ ส่วนกิจกรรมที่สองก็คืออย่างนี้ ก็ทางวัดเราอะประมาณช่วง แปดเก้าโมงนะวันนั้นเนี่ยเราจะมีกิจกรรมก็คือจะมี ลงทานก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วก็จะมี อาหารพิเศษต่างๆสัก สองสาม เมนูอ่ะ ก็คือทำโรงทานเนาะถวายพระถวายแม่ชีที่วัดนี้ แล้วก็ญาติโยมที่ไปมาก็แจกทานนะคะในวันแม่ แล้วก็จะมี สวดบางสวดสืบชะตาเนาะเสริมบารมีให้กับหลวงแม่แล้วก็ผู้ที่เป็นแม่ ทุกๆคนแม่ชีทุกๆคนด้วยนะ ผู้เป็นมารดาทั้งหมดของ จักรวาลนะก็คือกับพระแม่ทุกๆพระองค์พระแม่ธรณี หรือว่า องค์ปู่หรือว่าองค์ย่าเนี่ยนาคีนา นาคีทั้งหลายที่อยู่ในเมืองบาดาลหรือ อยู่ในสวรรค์พระแม่โพธิ์ศพแม่ทุกแม่ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ ไม่ว่าจะอยู่ในโลกทิพย์ หรือว่าจะอยู่ในโลกมนุษย์ ก็ จะ ส่งพลังไปให้ทั้งหมด รวมถึงนะคะ อย่างวันแม่เนี่ยก็เป็นวันที่ บางคนก็อาจจะยังมีแม่อยู่ก็ไปทำบุญให้กับแม่โดยตรงได้เนาะ ก็ไปหาแม่ไป ซื้อของไปฝากแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดี บางคนแม่ก็เสียไปแล้วอย่างเงี้ยเนาะ อยากจะทำบุญหาแม่แต่ว่าไม่รู้ว่า จะทำตรงไหนที่ทำแล้วเราสบายใจหรือถ้ามีที่ทำแล้วก็ไปทำถ้ายังไม่มีที่ทำก็ สามารถมาฝากกระแสบุญนั้นกับหลวงแม่ได้ ก็คือมาร่วมบุญทำโรงทานร่วมบุญ ในกิจกรรมวันแม่ที่เรามาทำกันเนาะ ก็สามารถร่วมบุญมาได้ไม่ว่าจะซื้อกระเช้านะคะ กระเช้าวันแม่ก็กระเช้าละสามร้อยบาทอย่างเงี้ย หรือจะซื้อ หรือว่าจะร่วมเป็นเงินซื้อผลไม้ซื้อ ดอกไม้ธูปเทียนที่จะมาสืบชะตาทำพุทธพิธี หรือจะซื้อเป็นหรือว่าจะทำบุญเป็นเงินสดเพื่อที่จะ มาร่วมในส่วนของโรงทานนะคะ เราก็จะเราก็จะจัดกิจกรรมนี้ร่วมกัน ฉะนั้นในวันนั้นก็จะมีการสวดสืบชะตาหนุนพลังบารมีให้ พระราชินีเนาะหรือว่า สมเด็จพระพันปีหลวงเนาะ แล้วก็พระราชินีด้วยนะคะพระราชินีองค์ปัจจุบันด้วย แล้วก็แม่ทุกๆคน แล้วก็พระแม่ทุกพระองค์ก็คือสตรีทั้งหลายผู้เป็นมารดาในจักรวาลนี้ทั้งทั้งหมดนั่นแหละ ก็จะหนุนกำลังไปให้ทุกๆที่เนาะ แล้วก็มารดาของพวกเราที่ล่วงลับไปแล้วด้วยเราก็ทำบุญให้ได้นะคะ ก็สามารถร่วมบุญมาได้ที่มูลนิธิ มหาวิชยาลัยธรรมิกราชแต่ว่าเป็นแบงก์ของไทยพาณิชย์ซึ่งหลวงแม่มาอยู่ที่ วัดพระพุทธเจ้าศรีเชียงของก็จะใช้เป็นแบงก์ไทยพาณิชย์ เดี๋ยวก็จะโชว์ไว้ที่ตรง หน้าคลิปนะคะ ก็ถ้าใครจะร่วมในส่วนตรงนี้ ก็สามารถร่วมมาได้นะคะ ฉะนั้นในวันแม่เราก็จะมี มีบุญทั้งสองอย่างประมาณนี้ หลวงแม่เองก็จะทำพุทธพิธีใหญ่ก็จะอัญเชิญพลังของพระแม่ทุกๆพระองค์ในจักรวาลนะคะ ลงมาเพื่อที่จะ ทำให้ทุกสรรพสิ่งหมุนรอบไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มาประทานพร ประทานพลังแห่งความสำเร็จความสุขความรุ่งเรืองให้กับโลกให้กับพวกเรา ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็รูปของหลวงแม่ที่จะให้เป็น รางวัลที่หนึ่ง สอง สาม หลวงแม่ก็จะทำพุทธพิธี พุทธภิเษกให้มี พลังบารมีแห่งองค์พระพุทธ พลังบารมีแห่งธรรมกึ่งพุทธกาลและพระพุทธเจ้าน้อย แล้วก็ความดีที่หลวงแม่ได้สร้างสั่งสมมาหลวงแม่ก็จะ อธิษฐานให้ ปกปักรักษาคุ้มครองค้ำหนุนดูแล ลูกศิษย์ผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือที่คะแนนสูง แล้วก็จะทำพุทธพิธีรวมลงไปสู่ ล็อกเก็ตที่หลวงแม่สร้างมาเนาะที่หลานสาวหลวงแม่เขาทำมา พอดีว่าลูกศิษย์ทางม้งนี่เขาถามกันเยอะว่า แม่ทำไมไม่ทำล็อกเก็ตให้พวกหนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่คนเฒ่าคนแก่เขาก็อยากได้กัน แม่ก็เลยทำให้ให้หลานสาวทำมาห้าร้อย ห้าร้อยอัน ทีนี้หลวงแม่ก็เอาออกมาร้อยอัน เพื่อที่จะได้เอามาร่วมในกิจกรรมนี้นะคะ เงินที่พวกเราทำบุญมาก็จะซื้อ ผลไม้ดอกไม้ธูปเทียนทำโรงทานนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับกรอบรูปหรือว่ารางวัลที่จะให้ด้วย ก็จะให้ทุกอย่างเลี้ยงตัวของ ของกิจกรรมนั้นๆเนาะแต่ที่สำคัญคือหลวงแม่ก็จะ แผ่บุญเป็นตัวแทนของมารดา ผู้ที่จะแผ่พลังบารมีไปสู่ พระแม่ทุกๆพระองค์ในจักรวาลแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะน้อมถวายบุญที่ ได้สร้างได้สั่งสมมาให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงแล้วก็พระราชินีของเรานะคะองค์ปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็ผู้เป็นแม่ทุกๆคนนะให้ ผู้ที่อยู่ในโลกทิพย์ก็ให้มีพลังบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ตกต่ำไม่ ไม่ทุกข์นะคะ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งจิตใจ ก็ขอให้มีสุขกายสุขใจแล้วก็อายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานให้กับพวกเราให้กับทุกๆคนนะคะ หลวงแม่ก็จะเป็นตัวแทนของผู้เป็นมารดา ประทานพรประทานความสุข อวยพรให้กับพวกเราทุกๆคน ซึ่งถ้าเกิดลูกศิษย์คนไหนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถมาร่วมได้นะคะ ในวันที่ สิบสอง ช่วงเช้านะคะก็คือช่วง ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงประมาณเที่ยงนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มจัดสถานที่นะคะว่าเราจะจัดประมาณไหนอะไรยังไงแล้วก็จะ ทำรูปของ สมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะคะมา มาจัดให้สวยๆนะคะแล้วเราก็จะทำพิธีวันแม่ด้วยนะ ฉะนั้นวันนี้หลวงแม่ก็เลยมาแจ้งให้ ให้ลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์ทุกท่านทราบทั่วกัน ทุกท่วนหน้ากันทั่วกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่าจะอยู่ที่ วัดนะคะจะอยู่กับ มหาวิทยาลัยธรรมิกราชหรือว่าจะอยู่ที่นี่ก็ จะได้ทราบว่าอ๋อวันแม่นี่จะมีกิจกรรมประมาณนี้นะ อ่าก็ ใครที่ร่วมบุญไปทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ร่วมเป็นเฉพาะส่วนทางนั้นก็ได้ ใครที่คิดว่า อยากจะร่วมบุญทางนี้ก็ร่วมมาได้นะคะ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ก็ สำคัญก็คือลูกศิษย์ทุกท่านก็ มีความตั้งใจว่า จะทำในสิ่งที่ ดีเพื่อที่จะตอบแทนพระคุณของ หลวงแม่ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ดูแลแล้วก็รักทุกคนเหมือน เหมือนลูกนะคะเหมือนลูกเหมือนลูก เป็นลูกศิษย์แล้วก็เหมือนลูกดูแลทุกๆคนถึงแม้ว่าหลวงแม่อายุจะน้อยกว่า แต่หลวงแม่ก็ รับผิดชอบแล้วก็ดูแลทุกๆคนแล้วก็สอนสั่งธรรมะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกคน คลายทุกข์หายทุกข์แล้วก็พ้นทุกข์นะคะ ฉะนั้นก็เลยเป็นรอบของการที่เหมือน จัด จัดงานวันแม่นะคะให้หลวงแม่ด้วยแล้วก็ให้ แม่ทุกๆแม่ด้วยแล้วก็ ให้ ความดีนี้ก่อเกิด ที่สำคัญก็คือเป็นจะเป็นคราวครั้ง ที่เราจะจัดขึ้นมาเป็นความรักความเมตตาที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือดนะคะก็คือ อย่างหลวงแม่กับพวกเราก็ไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกันไม่ใช่แม่ผู้ให้กำเนิด แต่พวกเราสามารถรักกันเหมือนผู้ให้กำเนิดนะคะ โดยไม่มีเงื่อนไข โดยไม่มีอะไรที่ติดค้างในใจ หลวงแม่เองก็รักพวกเราได้เหมือนคนในครอบครัว นะคะพวกเราก็รักหลวงแม่ได้เหมือนคนในครอบครัว แล้วพวกเรามาอยู่ด้วยกัน หลายๆคน ผู้หญิงเนี่ยยี่สิบสามสิบคนแม่ชี พวกเราก็มาอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง อ่าที่กินข้าวหม้อเดียวกันมีแม่คนเดียวกันแล้วก็ รักแล้วก็ ให้อภัยเอื้อเฟื้อเมตตาต่อกันช่วยเหลือกัน สิ่งนี้ความรักที่พวกเรามีต่อกันใน ใน ตลอดที่ผ่านมาแล้วก็จะนำมาทำพิธีใหญ่ในวันที่สิบสองพิสูจน์ รักแบบเมตตารักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ ความรักนี้ก็จะพิสูจน์ให้โลกได้เห็นแล้วก็จะเผยแผ่ให้กว้างไกลออกไปแล้วก็ ต่อไปก็จะมีผู้คนมากมายที่รักกันโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ รักกันทั้งที่ไม่ใช่สายเลือด รักกันได้ โดยไม่มีอะไรเป็นอะไรทั้งหมด รักเมตตาอย่างพุทธะนะคะ ฉะนั้นวันนี้หลวงแม่ก็มา แจ้งข่าวอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ชีเมธก็ได้มาบอกกับทุกคนแล้วล่ะแต่ว่า คิดว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจรายละเอียดเท่าที่ควรเนาะ ทีนี้หลวงแม่ก็เลยมาอธิบายอีกรอบหนึ่งให้ทุกคนเข้าใจ อย่างกระจ่างแจ้ง ฉะนั้นถ้าเกิดใครปรารถนาจะทำคลิปก็ทำแล้วก็ส่งมาได้ภายในวันที่สิบเอ็ดนะคะ หลวงแม่จะรับถึงแค่วันที่สิบเอ็ดตอนเย็นเนาะแล้วก็ทางทีมงานเราก็จะมาพิจารณานะคะ ส่วน ถ้าใครที่จะมาร่วม ในวันที่สิบสองก็สามารถเดินทางมาร่วมได้ ถ้าอยู่ใกล้นะคะ ฉะนั้นก็คง จบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสาธุค่ะ